สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่ามีดรูดใบอ้อยค่ะ มีดรูดใบอ้อยนะคะ มาจากการที่พวกเรานะคะ คิดปัญหาเรื่องมลพิษทางอากาศที่มีอยู่ในประเทศไทยหลายปัญหาค่ะ อย่างเช่นปัญหาเรื่องของฝุ่นละออง หรือปัญหาที่เราพบในชุมชนของเราก็คือปัญหาของหิมะดำค่ะ ซึ่งหิมะดำนะคะ เกิดจากการที่เรา เผาใบอ้อยค่ะ พวกเรานะคะจึงจะคิดจะประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ที่ทำให้ชาวบ้านนะคะไม่ต้องเผาไหม้ใบอ้อยค่ะ ทั้งหมดนี้จึงเป็นการประดิษฐ์มีดรูดใบอ้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาแนะนำสิ่งประดิษฐ์กันค่ะ สิ่งประดิษฐ์นี้นะคะทำมาจากเหล็กที่ช่างไม่ใช้แล้วค่ะนำมาเชื่อมกับแบงค์ทาสีที่เราไม่ใช้แล้วเช่นกันค่ะ เรานะคะจึงจะได้สิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่ามีดรูดใบอ้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไป ดูวิธีการรูดใบอ้อยกันเลยค่ะ
มันเป็นตา อืม เสร็จแล้ว
จบกันไปแล้วนะคะกับการดูคลิปทั้งสองวิดีโอ ซึ่งวิดีโอแรกนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเรานำต้นอ้อยนะคะมาตัดก่อน จึงจะนำมีดรูดใบอ้อยนะคะ ไปรูดค่ะ ส่วนคลิปที่สองนะคะ เราจะไม่นำต้นอ้อยมาตัด แต่ว่าเรารูดเลยค่ะ ซึ่งเวลาอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าสิ่งประดิษฐ์นี้ก็สามารถใช้ได้จริงค่ะ
มันเป็นตา อืม เสร็จแล้ว
จบกันไปแล้วนะคะกับการดูคลิปวิดีโอทั้งสองคลิปค่ะ ซึ่งคลิปแรกนะคะจะเป็นคลิปที่เราใช้มีดรูดใบอ้อยค่ะ ส่วนคลิปที่สองนะคะจะเป็นคลิปที่เราใช้มีดเหรียญนั่นเองค่ะ ซึ่งเวลานะคะอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่ามีดรูดใบอ้อยนี้ค่ะนะคะ ก็สามารถใช้ได้ได้จริงนั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับการนำเสนอ ดิฉันขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ